มาแล้วนี่ คำมอด มาที่ไหนเอ่ย เนี่ยครับเรามีบัตรนะครับ เรายื่นบัตรไปแล้วเข้าเลยครับ
อันรถเอาใส่นี่
นี่
อันอันนี้อัน รถยนต์รถรถ น้องมากี่คนทั้งหมดแค่นี้ไหมแค่นี้ค่ะ
เราก็มีรถรางนะครับให้นักท่องเที่ยวนะครับชม ตรงนี้มีกวางเลยครับปุ้นนี่ปุ้นปุ้น นี่
ดูกวางดูกวาง เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวเข้าไปเอาตรงนู้น
นี่นะครับ
รถรถชั่วโมงเท่าไหร่ สองชั่วโมงห้าร้อยห้าสิบบาทจ้าต้องไปติดต่อทางนู้นนะคะตรงนี้จะเป็นเฉพาะรถราง
อันนี้รถราง ขึ้นได้ตลอดเจาะลงได้ตลอดเนี่ยเขามีตลอดในรถรางอ่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
ไม่ใช่ห้าโมงก่อนห้าโมง ก่อนห้าโมง
ไม่ไม่หมายถึงว่าเราไปลงจุดไหนเขาเขาเขาจะมีเวียนตลอดเนี่ยใช่เราขึ้นได้เลย
ก่อนห้าโมง
บัตรหน่อย
เราจะได้ห้าโมง
กวางมาลง
สองชั่วโมงหาลอยโอ้ย เดี๋ยวเขาไปอยู่ถึง
ไปทางเราไปเรื่อยก็ได้
ในวันนี้เด็กๆเข้าฟรีนะฮะ เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ นี่อันนี้เป็น กวาง นี่โอ้มีเยอะเลยครับร่มรื่นครับ ดูเด็กๆให้ นี่ดูน้องดูน้องดูน้องนี่ดูน้องนี่ให้นี่ละนี่เห็นไหมถ่ายรูป เอากระมอดมาแล้วถ่ายเร็วเร็วถ่ายไหม
จกปาก
มาจกปากไว้งั้นแหละ
จ้าจก
<laughs> จกปากอยู่นั่นแหละเออ นู่น ไปแล้วเห็นไหมน่ะเขาวิ่งไล่อีกแล้วน่ะดูนี่ดูเร็วเร็วนี่ เขาวิ่งไล่แล้ว ไปแล้วครับกินเที่ยวครับน้าอันวันนี้พาเด็กๆมาเที่ยว สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะ นี่ แล้วก็คำมอด
มึงมึงไปกินกันแล้วเขาลังโชว์นก
ข้าวปุ้น นะ ใช่ไหม นี่ดูคำมอดนี่ นี่ นี่
เขาอยู่ในเมืองเตาอย่างเดียว เขากำลังสีเฮ็ด
คำมอดครับ
ใส่ชนี่ใส่หมู
นี่อยู่ข้างบนนี่ไง
ไหน
นี่แหละบนนี่แหละ มอด
ไม่ใช่นี่
เป็นไงบ้าง หน้าตายิ้มแย้มเลยเนี่ย
ไหน
โอ้โห เอานี่ยิ้มแย้มหน่อยบอกดิเป็นไงบ้าง ฮะ
รู้สึกดีครับ
ดี
ดีมากครับ
ดีไหม เป็นไงบ้างมาเนี่ยสวนสัตว์อ่ะ
ดีใจมากเลย
โอ้โหไม่พูดไม่จาเลย นี่นี่นี่มีนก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 
จับดัก
นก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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
ฟลามิงโก้
เฮ้ย มอดเห็นอ่ะ อันนี้เป็นสถานีฟันปิ้นนะฮะ เฮ้ยมอดขึ้นมา นี่เป็นรถรางรถไฟครับ เด็กๆเข้าฟรีนะวันนี้ โอ้ยังสวยเลย ไปมอดเร็วเดินไปไหนเดินไปไหนดูนกก่อนเลย
ไปดูต่อไหมวะตัวนี้
นี่ เพนกวินนี่นี่มอดนี่นี่ดูนี่นี่เขาอยู่นี่นี่เห็นไหม นี่เดินมาข้างบนนี่เร็ว นี่นี่นี่เดินมาตรงนี้ก็ได้เนี่ย นี่ครับ โอ้วันนี้มันหยุดคนเยอะมากนะฮะ มีสัตว์ให้เด็กๆได้ศึกษานะใคร พ่อแม่ผู้ปกครองพาเด็กๆมาได้นะฮะ มีรถรางให้ขึ้นนะครับรอบละยี่สิบบาทนะขึ้นได้ตลอดมีรถเวียนตลอดนะฮะ นั่นมอดเห็นนะมอด ฮะ
เห็นยังนั่นแม่เห็นไหม
นี่นี่นี่เราดูน้องเนี่ย น้องไปให้ อาหารเพนกวินแล้ว พาเลทนะครับเพนกวิน มอด มอดเห็นอะไรมั่งเห็นอะไรมั่ง
เห็นเต่าไป
นี่ไงคาปิบาร่าอันนี้ไปดูไปดูเต่านี่ เนี่ย ข้างในนี้ก็จะมีเต่าหลากหลายสายพันธุ์นะครับ
มันขาดมันมันหล่น
นี่ โอ้นี่มีมีเต็มเลย
ดูเต่าแล้วเร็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 ว
แม่มึงดังมากเนี่ย
ไหนดังเหมือนโทโมเลยไหม อ่านี่ดังเหมือนโทโมเลย ดังเหมือนโทโมเลย เออ
เต่าที่เต่าจะขาบน้ำกัน
โอ้ตัวยังใหญ่เลยมีเยอะเลยเนี่ย นี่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  อันนี้คือเต่า alligator นะฮะ โอ้ เหมือนปากคล้ายๆจระเข้ตัวใหญ่มี นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปดูต่อมีเต่าเยอะแยะเลยนะฮะ เด็กๆไปไหนอีก มาไหน โอ้เด็กๆมากันเพียบเลยครับวันนี้วันหยุด นี่นะครับวันนี้ก็มีของมาขายเยอะเลยนะ มีเสื้อผ้ามัดย้อมนะครับมีกระเป๋าจาก
เจ๊จะมาเขาอ่ะ เจ๊เจ๊ตุ๊กตา
นี่ดูไดโนเสาร์ปุ้นปุ้นมันขยับได้ไงปุ้น นี่ นี่ ดูเลยครับปุ้น มันขยับได้ไง มอดกลัวเลยเอาดินี่นี่นี่เอาอาปากเอา
อ่ะขึ้นมาแล้วอ่ะปากขึ้นมาเร็ว
เฮ้ย เอา
เอามือออกเอามือออก
กลัวไง
เอามือออกแม่
นั่นแหละโอ้เอาเมื่อเขาเอาโอเอาปากอม มือไว้เดี๋ยวมันจะกัดเอานะเด็กอะ
ไป
เดินมาแล้วร้อนครับเราก็มีคาเฟ่นะครับมีกาแฟสด กาแฟพันธุ์ไทยนะครับอร่อยเข้มเต็มรสชาตินะครับที่เขาเขียวนะฮะคำมอดไม่อยากกลับบ้านนะมานี่มานี่นี่เป็นสัตว์เลื้อยคลานมีงูพิษด้วยนี่เดี๋ยวมาดูดูดิมีอะไรมั่งเข้าเดินเข้าเลยเร็วๆแนะนำหน่อยแนะนำหน่อยเร็วไปครับปุ้น
เอาไม่น่าไปอีก แล้วหลงกับตีซิจะเอิ่นแล้วไง ไม่ไปใช้อีกไปยังนี่
ไป
ไปผ้าออกกล้อง
เฮ้ยนี่ไงจระเข้ก็ห้ามจับนั่นไงหลักฐานมัดตัว <laughs> โอ้เออมีลายนิ้วมือด้วยห้ามจับนี่หลักฐานอยู่เลยถ่ายเห็นเลย
ของแท้ด้วย
ของแท้ของแท้ใช่
ว่าห้ามจับกันไหนของแท้เลยหนูจะตามไปเรียนนี่บอกเออเออเขาจะบอกว่าห้ามจับเลย
อืม นี่ ไปอะไรอันนี้เป็นเป็นอะไรอ่ะ นี่ไง เออนี่ ปุ้นปุ้น นี่ตัวตัวกระปุ้นนี่เนี่ย
ค้างคาว
ค้างคาว
มาดูค้างคาว มาดูค้างคาวนี่แม่
นู่นเห็นไหม
นั่นน่ะมันห้อยหัวอยู่นั่นน่ะ
ค้างคาวเอาเอาดูดิมาด
มันเดี๋ยวเห็นเอาว่าเห็น
หนูนู่นนู่นอยู่บนนู่นน่ะ
ไปมาเห็นมันเห็นแต่บากไม่ห้อย
มันน่ะหอยมันน่ะ
เป็นอย่าง
เออ
ข้างข้าว
เห็นไหมปุ้น
อันน่ะ
นั่นนั่นไปดูด้านนี้มีนกอะไรบ้าง
อะไรด้วย
นี่ค้างคาวนี่ไงดูตรงกระจกนี่นี่มอดมอด นี่ นี่นี่นี่ตรงกระจกเห็นไหม นี่นี่นี่ตัวนี้นี่
พันอย่างก็โตใหญ่ค่ะแต่วัน
นี่
มันพันอะไรวะ
ค้างคาวเนี่ย
ฮะ มันพันอะไรมันทำไมมันตัวใหญ่ยังเลย
ตันไม่ตันไม่ดูนี่ตันนี่แม่
นี่เด้อ
บักเบิร์ดบักโรเบิร์ด
เห็นไหม
เห็นไหม
โอ้ยไม่เห็นดิ นั่นไหมหอยอยู่นั่นไหม มันวิ่งเหรอเนี่ยแล้วบ้างมันวิ่งต่อ
นี่ การส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ เนี่ยมีอะไรบ้าง โอ้มีเยอะเลยนี่ อันนี้เป็นอะไรนี่ นี่รับเด็กๆมาได้เลยสวนสัตว์ เปิดเขาเขียว
มาไง อ๋อ
โอ้ นี่เม่นเม่นเม่น นั่นโมโม เม่นนะ โอ้ตัวใหญ่เลยนี่ อยู่หลายตัวมากกันในรูนี่ นี่ในรูนี่ก็เต็มเลย อืม
มืดบ่มีเห็นเม่นบ่นั่น มืด
เม่นใหญ่ แผงคอยาว นี่เป็นอะไรเป็นจระเข้ บ่อจระเข้นะมีเต่าด้วยนะ
แขกกับเต่าอยู่นำกันได้
เล่นกับ กระดองเต่าวะ
มอดมอดเป็นไงเห็นเห็นเข้ไหม แค่เห็นแค่รู้จักไหมแค่
ไม่เห็นมืดตา
ด้านนี้เป็นอะไรทโมะ
เค
เคเหมือนกันเคหรือแค่
ตาตะโขง
ฮะ เคหรือแค่ นี่นี่ตัวใหญ่หน่อยนี่ นี่
เต่าด้วยนะ
นู่นนะอยู่บนนั่นนะ
ตามไว้
เอามอดมอดขมอดเร็วไปดู อ่านไงเร็วตัวยังใหญ่เลยมอด นี่ ข้างล่างก็เป็นเกาะลีเมอร์นะมีตัวอะไรนะ ไฮยีน่าเหรอไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะอีกัวน่า ดูฮะ เกาะลีเมอร์ ลีเมอร์เยอะเลยนะฮะแต่ไม่รู้ทางลงเขาลงตรงไหน อ๋อเขาน่าจะมาจากทางนู้นนู่นนู่น นะดูเนี่ยเต็มเลยฮะลีเมอร์ เกาะลีเมอร์ ดูฮะ เกาะลีเมอร์นะน้ำมอดมอดมอดเห็นไหมนะเห็นไหมนะเต็มเลยหลายตัวมากเลยนะ
ลูกตัวหาง
นั่นน่ะลีเมอร์ลีเมอร์
เข้าไปจังไดล่ะวะที่
เดี๋ยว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 ตกลงไปนะขมอด
เอาเข้าไปยังไงอะ
นั่งเรือ
น่าจะเรือฝั่งนู้น นะครับเราไปเที่ยวกลับมาแล้วครับ เดินรอบเลยนะเหนื่อยเลยนะ ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะสนุกมากนะพาเด็กๆมาหาดูสัตว์นะศึกษานี่ครับปุ้นเป็นไงบ้างบอกไหม เหนื่อยไหม เอ้าเหนื่อยแต่สนุกนะอยากมานี่ ออกมาแล้วก็มาซื้อปลาเนี่ยครับ ปลากุแลเอาไปยำนะฮะอร่อยมากนะใครไม่เคยกินลองๆนะ ไปเดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดติดตามหน้านี้ด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย